ไปหน้าเหลือแค่นั้นอ่ะ
หลายคนทักว่า
ผอมลง ผอมลง
ผอมลงแล้วมันเป็นห่วงว่าผอมลง
หอม
ใช่ก็จริงๆคุมน้ำหนักมาสักพักหนึ่งแล้วใช่เรามี เขาเรียกว่าอะไรโปรเจกต์ตอนปลายปีครับ
จะเป่งร่างทองเหรอ
ยังไม่บอก
แปลงร่างทองคนเหรอ
จะเป่งร่างทองอีกคนนึงเหรอ
เดี๋ยวรอติดตาม
อุ้ย
คือเป็นความตั้งใจที่เราจะลีนตัวเองอยู่แล้วพอดีอะไรอย่างเงี้ย
รอติดตาม ใช่ใช่เราทำมาสักพักแล้วครับผมควบคุมน้ำหนักตัวเองสักพัก
หายไปกี่โลแล้วคะตอนนี้
เอา
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวบอกครับ
คือลดเพราะงาน
เป็นเป้าหมายชีวิตของตัวเองดีกว่าเรียกว่าเป้าหมายชีวิต
แต่คนก็แบบไป
ร่างทองมาแน่ๆ
อะไรนะ
ร่างทองมาแน่
เดี๋ยวรอดู ก่อนยังไม่บอกก็ได้
คือแปลว่าจริงๆเป็นความตั้งใจตั้งแต่
สักพักแล้วหลายเดือนแล้วครับหลายเดือนแล้วครับผมก็ควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายแล้วก็หลับพักผ่อน
เหมือนมันมาผอมช่วงนี้คนก็เลยคิดว่าแบบอาจจะเป็นผลมาจากตอนสุขภาพหัวใจ
อ๋อ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับกินกินดี
แสดงว่านายก็เห็นคอมเมนต์ที่คนมาเป็นห่วงเราในเรื่องแบบว่าเอออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ภาพจิตใจ
ส่วนใหญ่จะเจอตัวจริงแล้วก็ทักซะมากกว่าว่าแบบโอ๊ยผอมลงอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ
มีคนเข้ามาทักเรื่องนี้
ก็ หลังๆนานๆออกจากบ้านก็เจอเขาก็ไม่ได้เจอนาน ไปทำงานไปอะไรก็แล้วแต่
ส่วนใหญ่มาแบบให้กำลังใจหรือว่าได้ถามไหมว่าลดทำไมหรืออะไรหรือว่าเราต้องอธิบายว่าอ๋อผมตั้งใจลดอยู่แล้ว
อ๋อไม่ต้องอธิบายอะไรหรอก <laughs> ก็แต่ว่า ก็ทุกคนก็ถามเป็นด้วยความเป็นห่วงเราก็ขอบคุณมากเลยที่แบบยังคิดถึงเรายังนึกถึงเรา
งั้นแล้วจริงๆตอนนี้สภาพจิตใจของนายเรียกว่าใกล้เต็มร้อยหรือยังคะหรือว่า
ดีขึ้นเรื่อยๆครับดีขึ้นเรื่อยๆดูแลตัวเองดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ตอนนี้คือเรียกว่าถ้าให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์
เป็นเปอร์เซ็นต์
ยังไม่คุยแบบ
ไม่ได้คุย
ไม่ได้คุยไม่ได้เจอ
ใช่ก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ่ายละครทองก็จะเดินสายโปรโมทอย่างเดียว
เหมือนงานช่วยฮิวใจให้เราแบบไม่ต้องเยอะเลย
ก็ดีครับทำงานเรื่อยๆตลอดยาวๆครับ
แต่ดูเหมือน นายก็ยังมีแบบยังกังวลยังมีหน้าตา
มันก็เป็นปกติแหละของชีวิตมนุษย์เราก็น่าต้องใช้เวลาแล้วก็ค่อยดูแลร่างกายหัวใจดูแล สภาพทุกอย่างของเราเนาะก็ โอบกอดตัวเองเยอะๆไป
เรียกว่าใกล้ move on ได้หรือยัง
move on กับหนังมานะแมนก่อนตอนนี้
ไปกับมันนะแม่
ไปมานะแมนตอนนี้ก็เป็นอย่างเดียวที่เราแบบผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วอยู่ในช่วงที่เราเล่นละครบู๊สองอันพร้อมกันช่วงที่เข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยก็
โฟกัส
วันนี้มันผลผลิตของเรามันออกมาสู่สาธารณชนให้ได้ดูแล้วก็ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆเลย
ตอนนี้คุณนายมาโฟกัสเรื่องงานอย่างเดียวก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
การกลับมาใช้ชีวิตด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งมันเป็นยังไงบ้างคุ้นชินหรือยัง
ทุกวันนี้ก็ยังเจอหน้าผู้จัดการ <laughs> เจอหน้า ทีมงานของผมเจอหน้าพี่ๆทุกคนเลยก็ ดีอ่ะเหมือนแบบทุกคนก็ชวนคุยชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ดีครับขอบคุณทุกคนเลย
โทรศัพท์มันเงียบเหงาอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครให้แชทหา
อะไรนะ อะไรนะ
แต่โทรศัพท์มันเงียบเหงาไม่มีใครให้แชทหา
มันเงียบเหงา
แชทเรื่องบ้านเนี่ยกูตามเรื่องบ้านตลอดเลยแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะถ่าย YouTube แล้ว
คุยกับช่างแดง
คุยกับช่างเดินลงมาช่างโบกปูนอยู่ก็พี่เหนื่อยไหมวันนี้
แสดงว่าวิถีชีวิตก็ ไม่ได้เปลี่ยนไปเพราะว่าเราก็โฟกัสอย่างอื่นเพิ่มขึ้น
ก็เปลี่ยนไปแหละแต่ก็ เราก็ตั้งใจทำทุกอย่างที่ตอนนี้ให้ดีที่สุด
พี่ขอย้อนถามคือตอนนั้นมันมีเรื่องของการที่ว่านายขายรถแล้วอย่างเงี้ยแล้วพี่น็อตออกมาบอกว่าเหตุผลของการขายรถของนาย
น็อตพี่น็อต
ใช่
อ๋อ
ว่าขายรถเพราะเราอยากที่จะเอาเงินไปทุ่มเทเรื่องบ้าน
ใช่ใช่ จริงๆก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็เป็นตามนั้นเรียบร้อยทุกอย่าง ไม่ได้มีข้อความอะไรบิดเบือน
แปลว่าคือสิ่งที่นายขายออกไปมันไม่ได้มี หรือว่าการเอาไปใช้อย่างอื่น
ไม่มีเป็นตามที่ผมบอกเลยก็คือเรื่องบ้าน
ส่วนใหญ่
นั่นแหละครับ
แล้วความรักหลังจากนายมองยังไงแบบเราจะสร้างเริ่มต้นใหม่ยังไง
ความรักยังเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับก็ตอนนี้ก็ดูแลตัวเอง อันดับหนึ่ง
แต่ว่าก็ยังอยู่คนเดียวก่อน
โอบกอดตัวเองเยอะๆครับดูแลตัวเองเยอะ
พี่นายคะตอนนี้อะไรที่ทำให้พี่นายยิ้มได้อะ
ๆคนที่มาดูมานะแมนมี feedback
เอ้ย
บอกไปว่าถ้า
ผมอยากให้พี่ทำให้ผมยิ้มได้
อ๋อ ถ้านายจะยิ้มได้ก็คือทุกคนต้องมาดูหนัง
ใช่ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจทางผลงานที่เราตั้งใจทำแล้วกัน
เราขายเก่งมากเลย
นาทีนี้เราต้องขาย
เออเราขาย
เลิศอ่ะ
ใช่ โอเคครับ
โอเคเนาะ
ได้เดี๋ยวมีเข้าดูโลกันไหมครับรอบ2 ทุ่ม
ได้ก็มีเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคได้ ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะ
พี่จะทำให้นายยิ้มได้ค่ะ